ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ไก่ วรายุฑยอมรับข้อผิดพลาดสั่งรื้อ ซี จี ดั่งดวงหฤทัยใหม่ทั้งหมด จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับละครเรื่องดั่งดวงหฤทัย ต้องบอกเลยว่าละครเรื่องนี้พี่ไก่ตั้งใจสร้างสรรค์ให้แฟนๆได้ชมละครที่มีคุณภาพ แต่ดูเหมือนว่ากระแสตอบรับจะไม่เป็นไปตามที่พี่ไก่คาดหวัง เพราะชาวเน็ตต่างมองว่า ซี จี ในเรื่องคือปลอมมาก และมีชาวเน็ตตาดีแอบเห็นว่าได้มีการนำภาพจากภาพยนตร์เรื่อง Murder on the Orient Express มาใส่ในบางฉาก ล่าสุดถึงแม้ละครจะลาจอไปเป็นที่เรียบร้อย แต่พี่ไก่ขอแสดงความรับผิดชอบด้วยการรื้อ ซี จี ใหม่ทั้งหมด โดยโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมว่า ขอขอบคุณทุกๆท่านนักแสดงทีมงานทุกฝ่ายทั้งเมืองไทยและเมืองนอก และขอบคุณแฟนละครที่ให้กำลังใจกับละครเรื่องนี้มาตลอด ความผิดพลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นไก่ขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว ละครจบแล้วแต่ยังไม่จบไก่จะทำ ซี จี ที่ออกมาแล้วมีปัญหา ไก่จะทำใหม่หมดเพื่อความสมบูรณ์ของตัวเอง อาจจะไม่สมบูรณ์ของคนที่ไม่ชอบก็มีไม่ว่ากันครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับ